สีสันเมืองไทย วันนี้เรามาที่บ้านอะไรนะฮะ
ศาลาลำดวนครับวันนี้
อำเภอเมืองจังหวัด
สระแก้ว
เรามาพิสูจน์กันนะครับ คุณสมรว่าเงินหนึ่งร้อยบาทณปัจจุบันเนี้ย มันยังสามารถสั่งก๋วยเตี๋ยวมากินกันได้ไหมสองคน
มือหนึ่งนะ
อ่ะสองคน
เราต้องไปพิสูจน์ครับ
พิสูจน์นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวพอดีเลย
ร้านก๋วยเตี๋ยวพอดีไปเราขี่ม้าไปเที่ยวกัน
ไป กลับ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  จากที่เราเคยเคยกินกันชามละสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทสี่สิบบาท
ครับ
ณวันนี้มันจะไม่ได้แล้วนะ
ได้ไหม
น่าจะไม่ได้
อ้าว แล้วจะพอเหลือร้อยหนึ่งเรา แม่ค้าแม่ค้า ก๋วยเตี๋ยวชามเท่าไหร่
ตอนนี้สี่สิบบาทห้าสิบบาทจ้ะ
ห้าสิบบาท
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วทีนี้แล้วจะกินน้ำเหรอ
สองคนสองคนก็ร้อยหนึ่งอ่ะแล้วน้ำกินไม่ได้แล้วสิ
น้ำฟรีได้ไหมน้ำฟรีได้ไหม
มีน้ำฟรีก็มีน้ำขายก็มี
เอาขายมานานยังนี่
ขายมานานแล้ว
ต้องก่อนถ้วยเท่าไหร่ครับ
ห้าบาทเริ่มขายจากห้าบาท
โอ้โห ห้าบาทห้าบาทครับ
ตั้งแต่พศสามสิบเอ็ด
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
คือสรุปเมื่อกี้แกบอกห้าสิบห้าสิบใช่ไหม
ครับ
บางที่ขายหกสิบ
ผมยังงงกับชีวิตมากเลยเนี่ย
อันนี้
อันนี้น้ำฟรีนะนี่อันนี้น้ำฟรีนะนี่
Oh no
โอ้โห น้ำอีกสิบบาทน้ำอีกสิบบาท
นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับสังคมไทย
สังคมไทย
เนาะ
ครับ
อาหารแพงค่าครองชีพแพงมาน้ำตาตกเลย
โอ้โหขาหักล่าตัวหลังผมเนี่ย
และนี่คือสีสันเมืองไทยสามร้อยหกสิบองศานิวโชว์ นะสิบอกให้
สิบอกให้
แตงตะแดงแตงแตงตะแดงแตงแตงตะแดงแตงแตง
แตงตะแรงตะแรงแตงแตงตะแรง แตงวู้แตงแตง
เงินร้อยบาทไม่สามารถกินก๋วยเตี๋ยวได้สองชาม
เย่
สีสันเมืองไทย